สวัสดีครับ พีเพนะครับ พีเพจะมาแกะกล่องกับเจ้าตัว POCO M เจ็ด เครื่องศูนย์ Thai กับมือถือที่สเปคให้มาจัดเต็มจริงกับราคาที่โคตรคุ้มจาก Xiaomi และ Poco ซึ่งพี่ทำการกดสั่งซื้อตัวนี้มากับราคา สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ จากราคาเต็มคือ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการกดสั่งซื้อตัวนี้มานะครับ เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตอนนี้พี่ให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนนะครับ บางครั้งนะครับ ราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งราคาอาจจะลง แนะนำว่าให้กดเช็คราคาล่าสุด แล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดนะครับผม ตามที่พี่ให้ใต้คลิปนี้ทางแอปฟ้าหรือแอปส้ม หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนนะครับ เพราะพี่ก็กดซื้อมาที่ใต้คลิปนี้ มาดูว่าในการแกะกล่องกับตัว POCO M เจ็ด จะเป็นอย่างไรบ้าง กับมือถือที่สเปคของหน้าจอ สเปคของแบต สเปคของบอดี้ในการดีไซน์ จะมีดีกรีอย่างไรบ้างจากแบรนด์ Xiaomi และ Poco นะครับ มาดูในการแกะกล่องเลยนะครับ ซึ่งพี่รู้สึกตื่นเต้นมากในการแกะกล่องครั้งนี้รู้สึกว่ากับงบ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ ถือว่าทำออกมาได้ดูดีนะ กับตัวสเปคของตัวนี้นะครับ มาดูว่าเป็นอย่างไรบ้างกับมือถือที่ให้หน้าจอมาสูงถึง หนึ่งร้อยสิบสี่ เฮิรตซ์ กับหน้าจอ หกจุดเก้า นิ้วนะครับผมตัวนี้นะครับ พร้อมด้วยแบตให้มา เจ็ดพัน มิลลิแอมป์อาวร์ พร้อมด้วยตัวนี้ให้มาสเปคบอกเลยว่าจัดเต็มจริงครับ กับคุณสมบัติของ ซี พี ยู ซี พี ยู ตัวนี้ให้มาเป็น ซี พี ยู ที่มีความเร็วความแรงที่เพียงพอมากเลยครับ จาก Qualcomm Snapdragon หกแปดห้า Octa Core นะครับ นี่ ตัวนี้คือรุ่นแรม หก กิกนะครับ บวกเพิ่มได้อีก หก กิกนะ ตัวนี้นะครับ นี่อันนี้อุปกรณ์ในกล่องผมแกะออกมาก็จะมีตัวเคสนะ มาดูว่าตัวเคสงานจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมตัวนี้นะ อันนี้คือตัวเคสผม ซึ่งตัว Xiaomi และ Poco ให้ตัวเคสออกมางานผิวสัมผัสถือว่าทำออกมา feeling ในการสัมผัสทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยนะครับผมตัวนี้เนาะ อันนี้คือตัวเคสให้มาในกล่องนะครับผม แล้วก็ตัวนี้จะมีอุปกรณ์เสริมต่างก็คือจะมีเข็มจิ้มจิ้มซิมให้เรามานะครับผมตัวนี้นะครับ นี่อันนี้คือเข็มจิ้มซิมนะครับ มาดูว่าตัวเครื่องจะเป็นอย่างไรผมก่อนที่จะไปดูตัวเครื่องมาดูว่าอุปกรณ์เพิ่มเติมมีอะไรก่อนนะครับ นี่อุปกรณ์ในกล่องก็จะมีตัวสายชาร์จให้เรามาเรียบร้อยผมเป็นสายชาร์จพอร์ต Type A to C ซึ่งสามารถรองรับในการ fast charge สูงสุดเลย คือตัวเครื่องสามารถรองรับ สามสิบสาม วัตต์ในการ fast charge ก็ถือว่าทำออกมาดีมากนะครับผมตัวนี้ครับ นี่เป็นดีไซน์ by Xiaomi นะครับ อันนี้คือหัวชาร์จของเจ้าตัว POCO M เจ็ด นะครับ นี่อันนี้คืออุปกรณ์เสริมในกล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับผมมาดูว่าในการดีไซน์ของตัวเครื่องเป็นอย่างไรบ้างเกี่ยวกับตัว POCO M เจ็ด นะครับ นี่แกะออกมานะครับ คือดีไซน์เนี่ยทำออกมามีความสวยงามในการออกแบบจริงครับ อันนี้พีขอชื่นชมในการดีไซน์ของตัว เอ็ม เจ็ด เลย ถือว่า Xiaomi ทำตัวนี้ออกมาได้ลงตัวจริงครับ อันนี้สามารถทำการลอกออกได้นะครับ พี่ขอลอกออกนะครับผมนี่ครับเราก็ทำการลอกสติกเกอร์ด้านหลังออกได้เลยครับปึ๊บนี่คือให้ดูเลยว่า body ผมในการดีไซน์นะผมตัวนี้เก็บ detail ในการออกแบบถือว่าลงตัวจริงครับผมทำสีสันของตัว body ด้านหลังมีความสวยงาม แล้วก็มีเอกลักษณ์ของตัสติกของตัว POCO มากเลยครับผมตัวนี้นะครับนี่อันนี้คือบริเวณด้านล่างเขียนว่า POCO นะครับ คือเอาตรงนะคือดีไซน์อ่ะมันมีความสวยงามในการออกแบบจริงครับ กล้องหลังให้มามี เอ ไอ Camera กล้องหลังคือความคมชัดให้มา ห้าสิบ ล้านนะครับผมตัวนี้พร้อมด้วยสีสันในการตัดตัวขอบโดยใช้สีส้มกับสีน้ำเงินตัดกัน ซึ่งบอกเลยว่าทำออกมามีความสวยงามพอสมควรเลยผมกับตัว POCO เอ็ม เจ็ด นะครับ สวยงามมากเลยครับผม ด้านข้างเป็นปุ่ม power ตรงนี้สามารถทำการสแกนในมือที่ปุ่ม power ได้นะครับ แล้วก็มีปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงให้เรามาพร้อมได้พอร์ต Type C ที่ support ในการ fast charge สามสิบสาม วัตต์ แล้วก็ลำโพงให้มาเป็นลำโพง หนึ่ง ตัวนะครับผมตัวนี้พร้อมด้วยช่องใส่ซิมมาดูว่าช่องใส่ซิมสามารถ support ในการใส่ซิมอย่างไรนะครับผมตัวนี้ นี่ครับเดี๋ยวพี่จะขอเอาช่องใส่ซิมออกให้ดูเลยนะครับผมว่าเป็นอย่างไรนะครับผมนี่ตัวนี้สามารถทำการ support โดยการเพิ่ม micro SD card ได้อีกหนึ่งช่องผมตัวนี้คือสามารถใช้งานได้สองซิม คือเป็น Hybrid SIM นะครับผมตัวนี้เนาะเลือกว่าซิมสองจะใส่เป็นตัว micro SD card หรือว่า ที เอฟ card หรือว่าใส่เป็นซิมสองได้นะครับผมตัวนี้ซึ่งถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรนะกับช่องใส่ซิมนะครับนี่อันนี้คือการดีไซน์ของตัวเครื่อง แล้วก็ด้านบนจะมี ไอ อาร์ หรือว่า Remote Control สามารถควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าได้นะครับผมตัวนี้นะครับ อันนี้คือดีไซน์ถือว่าทำออกมามีความสวยงามจริงครับ ในการใส่เคสผมตัวนี้เนาะมาดูว่าในการใส่เคสจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับอย่างนี้คือเป็นเคสที่แถมมาในกล่องให้เรามานะครับผมนี่เป็นเคสยางที่ใส่บอกเลยว่าใส่ง่ายจริงครับตัวนี้นะครับนี่พี่ขอใส่ให้ดูเลยครับนี่อันนี้คือการดีไซน์ที่เวลาเราใส่เคสผมก็ถือว่ามีความสวยงามนะครับ ถือว่า POCO เอ็ม เจ็ด ตัวนี้ทำดีไซน์ออกมาได้ลงตัวจริงนะครับ นี่อันนี้ปุ่ม power สามารถทำการกดค้างไว้เพื่อทำการเปิดเครื่องได้นะครับผมนี่ครับตัวเครื่องก็จะสั่นหนึ่งครั้งนะผมทำการเปิดเครื่องนะครับ นี่เปิดแล้วเป็นตัว Android นะครับ ตัวนี้นะ มาดูว่าตัวนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเมนูในการตั้งค่าของเจ้าตัวนี้ผม ซึ่งบอกเลยว่าสเปคสับพีถือว่าจบครบผม ถ้ามีของนะรีบไปกดในการสั่งซื้อเลย รับรองคุ้มแน่นอนนะผมกับตัว POCO เอ็ม เจ็ด ตัวนี้นะครับ ก็ผมตัวนี้สามารถทำการชาร์จย้อนกลับเพื่อเป็นพลังงานให้กับอุปกรณ์อื่นได้ คือจ่ายไฟได้สูงสุดคือ สิบแปด วัตต์เลย ถือว่าการแบ่งพลังงานถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควร มาดูว่าหน้าจอเป็นอย่างไรบ้างกับหน้าจอ หกจุดเก้า นิ้ว หน้าจอ Full เอช ดี Plus นะครับ ถือว่าทำหน้าจอออกมาได้สมบูรณ์แบบจริง เป็นตัว Xiaomi Hyper โอ เอส นะครับ พี่ก็กดทำการ Connect ไปนะครับผมตัวนี้ ซึ่งตัวนี้เป็นเครื่องศูนย์ Thai ดังนั้น Support ตัวภาษา Thai แล้วก็ Support Application ศูนย์ Thai ทุกแอปแน่นอนนะครับ นี่กดถัดไปครับ กดถัดไปเลย กับงบ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคิดดูว่าสพีถือว่าคุ้มมาก สเปคถือว่าจบครบจริงครับ แล้วก็กดข้ามครับผมตัวนี้นะครับ นี่ทำการ Connect กับอุปกรณ์ต่างๆ ได้ผมทำการโอนย้ายข้อมูลจากตัว Android หรือว่า iOS ตัวนี้สำหรับการโอนย้ายข้อมูลได้นะครับ พี่ก็กดถัดไปเลยนะครับ นี่แล้วก็เชื่อมต่อในการใช้งานเครือข่ายนะครับ ซึ่งสามารถ support คือ Wi-Fi สี่ และ Wi-Fi ห้า ในการ support นะครับผมตัวนี้ พี่ก็ทำการเชื่อมต่อผ่านตัว Wi-Fi เวอร์ชันห้า นะครับ พี่ก็กดคำว่าถัดไปนะครับผมตัวนี้เนาะ ตัวเครื่องก็กำลังเตรียมโทรศัพท์เพื่อให้พร้อมในการใช้งานนะครับผมตัวนี้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าใครกังวลที่ว่าซื้อออนไลน์กลัวตั้งค่าเป็น ซึ่งตั้งค่าตามพีได้เลยนะครับผมตัวนี้นะ ถือว่าตั้งค่าง่ายมากเลยครับ พอมาหน้าต่างในการล็อกอิน เราสามารถทำการกดข้ามหรือว่าล็อกอินตัว Gmail ได้นะครับ พี่ก็กดข้ามเลยนะครับผมตัวนี้นะครับ นี่คือสามารถทำการไปล็อกอินที่หน้าโปรไฟล์เราได้นะครับผมตัวนี้เนาะ แล้วก็สามารถทำการตั้งค่าในการปลดล็อก ซึ่งใครอยากข้ามก็ได้ หรือว่าใครอยากตั้งค่าในการปลดล็อกก็ปลดล็อกได้นะครับผม พี่ขอตั้งรหัสตัวหน้าจอเลยนะครับผมตัวนี้นะครับ ซึ่งในการ Connect ถือว่า Connect ได้ง่ายจริงครับ นี่มาดูว่าในการตั้งค่าในการสแกนเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เราก็ทำการเพิ่มลายนิ้วมือของเราไว้แตะด้านข้างเลยนะครับผมตัวนี้แตะเลยนะครับ นี่แล้วก็สแกนไปเลยนะครับผม ถือว่าในการสแกนเนี่ยขึ้นชื่อแบรนด์ของ POCO และ Xiaomi อ่ะ สแกนด้วยมือถือว่าสแกนง่ายจริงนะครับผมนี่ครับ เราแตะย้ำนะผมเพื่อองศาในการจับตัวนิ้วมือของเรานะครับ นี่พอดีผมแล้วก็ทำการเสร็จสิ้นครับถือเป็นการสแกนนิ้วมือที่ง่ายจริงครับ นี่แล้วก็กดเพิ่มเติมผมยอมรับไปเลยครับผมตัวนี้นะครับ จากนั้นผมเราก็ทำการเลือกชุดว่าเราจะใช้งานระบบเริ่มต้นเป็นอย่างไร เป็นคลาสสิกหรือว่าเป็นลิ้นชักแอป ส่วนตัวพีชอบแบบคลาสสิกพีก็ใช้ตัวคลาสสิกเลยนะครับผมกดถัดไปเลยนะ แล้วก็จะให้เราเลือกว่าหมวดการนำทางเป็นอย่างไร เป็น สาม ปุ่มบริเวณด้านล่างหรือว่าแบบตัวสัมผัสหน้าจอนะครับ ซึ่งพีชอบแบบท่าทางพีก็กดถัดไปนะครับผมตัวนี้เนาะ อันนี้ก็เข้าสู่ตัว Xiaomi Hyper โอ เอส แล้วนะครับ ถือว่าตัวนี้ในการตั้งค่าถือว่า Xiaomi ทำออกมาในการตั้งค่าที่ง่ายจริงนะครับ ผมนี้กล้องหน้าเป็นกล้องหน้าแบบเจาะรูด้วย ซึ่งพีชอบดีไซน์ของตัวกล้องหน้าจริงครับ ตัวนี้พร้อมกับความคมชัดที่ให้มาก็ถือว่าเพียงพอจริงกับกล้องหน้า แปด ล้านนะครับผมตัวนี้นะ นี่อันนี้กำลังเตรียมระบบนะ ซึ่งพีทำการกดสั่งซื้อมาเครื่อง base model นะครับ กับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับผมตัวนี้นะครับ แล้วก็กำลังรอเพื่อทำการเตรียมข้อมูลหรือว่าเตรียมระบบในการ setup ตัวเครื่องนะครับ นี่ครับ พีก็เข้าไปยังหน้าจอหลักนะครับ หรือว่าหน้าจอ home นะครับบอกเลยว่าหน้าจอสีสันถือว่ามีความสวยงามจริงครับ ซึ่งตัวนี้มีความคมชัดจริง เพราะว่าให้มากับเป็นหน้าจอ Full เอช ดี Plus เลยนะครับผมนี้ แล้วก็ให้มาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์แล้วก็ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นะผมตัวนี้ถือว่าให้มาในการ touch มีความ smooth จริงครับคือให้มาอัปเกรดอย่างเยอะเลยนะครับผมตัวนี้นะครับนี่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นะครับซึ่งจะมี refresh ที่มากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์จริงนะครับผมตัวนี้นะครับนี่อันนี้เมนูการตั้งค่าเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งปัจจุบันตัวนี้เป็นตัวที่เป็น Android นะครับผมเวอร์ชันสิบห้า หรือว่า Xiaomi Hyper โอ เอส นะครับเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ซึ่งตัวนี้สามารถทำการอัปเดตเป็นตัว Xiaomi Hyper โอ เอส นะครับ สามจุดศูนย์ หรือว่า Android เวอร์ชันสิบหก ได้แล้ว ถือว่าทำออกมาได้สุดจริงครับ ในการอัปเดตครั้งนี้นะครับ นี่ถือว่าตัว Xiaomi ทำการบ้านออกมาในการอัปเดตที่ลงตัวจริงครับ นี่มาดูว่าข้อมูลของตัวเครื่องเป็นอย่างไรบ้าง กับตัวแรมให้มาแรมหกกิก สามารถบวกเพิ่มได้แรมพัดอีกสองกิกได้ สี่กิกได้ หกกิกได้ รวมเป็นสองกิก พร้อมด้วย ซี พี ยู Snapdragon หกแปดห้า Octa Core ความเร็ว สองจุดแปดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ผมถือว่าทำความเร็วออกมาได้สัปนะ ทั่วไปถือว่าเพียงพอมากเลยนะครับ นี่แล้วก็มีการเชื่อมต่อผ่านบลูทูธเวอร์ชันห้า แล้วก็การใช้งานเครือข่ายมือถือ ซึ่งตัวนี้สามารถทำการแชร์ hotspot ให้กับอุปกรณ์อื่นนะผมเลยนะครับ ผมตัวนี้นะครับนี่ฟังก์ชันถือว่ามีให้เราเยอะแยะมากมาย มีอุปกรณ์ในการพกพาในการแชร์ hotspot ซึ่งสามารถทำการตั้งค่าแชร์ hotspot ก็ถือว่าแชร์ได้ง่ายนะครับ ผมตัวนี้นะครับนี่อันนี้คือ ยู ไอ นะครับ รู้สึกว่า ยู ไอ อ่ะมันครบจริงครับ มีฟังก์ชันของตัว เอ็น เอฟ ซี ด้วยนะผมให้เรามาเรียบร้อยนะครับ ผมตัวนี้นะครับนี่แล้วก็จะมีการใช้งานการแสดงผลของหน้าจอและความสว่างนะครับ สามารถทำการปรับความสว่างสูงสุดได้ผม ซึ่งตัวนี้สามารถ support คือ แปดร้อยห้าสิบ nit ในการ support ความสว่างสูงสุดนะครับนี่แล้วก็ผมตัวนี้ให้มาเป็นตัวอัตรา refresh ที่ปรับเป็นค่าเริ่มต้นได้นะครับ หรือว่าปรับเป็น auto แล้วก็ปรับเป็น หกสิบ ปรับเป็น เก้าสิบ แล้วก็ปรับเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นะครับ ซึ่งสามารถปรับตัว refresh ให้เรามาเยอะจริงนะครับ ผมตัวนี้นะ ซึ่งได้มากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ตอนแรกพี่คิดว่าเปิดตัวมา POCO เอ็ม เจ็ด นะ อาจจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์แต่เกินคาดครับ ให้หน้าจอมาเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ไม่แปลกเลยว่าบางครั้งของอาจจะหมด เพราะว่าหน้าจอขนาดนี้กับราคานี้ถือว่าคุ้มจริงนะครับ อันนี้พี่ไม่มีความเกี่ยวข้องกับตัว Xiaomi นะ อันนี้พี่พูดในฐานะคนรีวิวจริงๆเลยว่าหน้าจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์กับราคา rate แบบประมาณ สามพัน เนี่ย ถือว่าทำออกมาได้ลงตัวพอสมควรเลยนะครับผมตัวนี้นะครับ เสียงและการสั่นสามารถทำการตั้งค่าตัวเสียงได้ ซึ่งมีตัวเอฟเฟกต์เสียงลำโพงให้มาเป็นลำโพงหนึ่งตัว แต่เป็นลำโพงแบบตัว Dolby Atmos ให้เรามานะครับ ถือว่าสเปคให้มาไม่ได้ไก่กาเลย คือสามารถปรับเป็น Big Ultra Volume ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ในการปรับเพลงนะครับ ถือว่าทำออกมาได้ดีมากในการปรับเสียงนะครับ นี่ มีโหมดร็อก แจ๊ส ป๊อป คลาสสิกนะครับ ฮิปฮอป บลูส์ อิเล็กทรอนิกส์ เมทัล ซึ่งสามารถทำการปรับตัว Equalizer เพิ่มเติมจากเดิมได้ ถือว่า POCO M เจ็ด ให้ลำโพงเป็น Dolby Atmos มาถือว่าคุ้มจริง แถมเป็นการอัปเดตเป็นตัว Android เวอร์ชันสิบหก ได้ด้วยนะครับ ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยกับตัวนี้นะครับ นี่อันนี้ผมฟังก์ชันต่างๆก็ถือว่าครบจริงครับ แล้วก็มีการตั้งค่า Wallpaper หรือว่าตั้งค่าตัวไอคอน ตั้งค่าฟอนต์ ตั้งค่าธีม ตัวนี้ก็มีให้เรามาเรียบร้อยนะครับผมในการตั้งค่านะครับ นี่นี่คือความลื่นไหลผมถือว่าทำ ROM ออกมามีความลื่นไหลจริงครับ ติดฟิล์มหน้าจอมาจากโรงงานให้เรามาเรียบร้อยนะครับผมตัวนี้นะครับ ก็ถือว่า POCO M เจ็ด ทำออกมาดูดีแล้วก็ดูน่าใช้งานจริงครับผมตัวนี้นะครับนี่มาดูว่าตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างกับตัวสเปคของกล้อง กล้องหลัง ห้าสิบ ล้าน มี เอ ไอ Camera กล้องหน้า ห้า ล้าน กล้องหน้า แปด ล้านนะครับผมตัวนี้นะ ซึ่งก็จะมีความคมชัดนั่นแหละผมตัวกล้องหน้า แปด ล้าน มาดูว่าสีสันจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมตัวนี้นะผมบางทีก็สับสนกับ ห้า ล้านกับ แปด ล้านนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่บอกว่ากล้องหน้า ห้า ล้านนะพี่เคยสัมผัสกับตัว เอ็ม เจ็ด มาแล้วแหละ รู้สึกว่ากล้องหน้านะสีสันจะมีความสวยงามจริงครับทำ portrait หน้าชัดหลังเบลอถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลย อันนี้คือในการจับโฟกัสนะดู คือมันมีสีสันที่มันมีความสวยงามจริงครับ คือแบบภาพแบบทำออกมาได้ดีพอสมควรเลย คือมีความคมชัดมาก แล้วก็การ auto focus ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรผม มีการถ่ายวิดีโอ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรมนะผมตัวนี้ให้มานะครับ แล้วก็การถ่ายที่ Ultra เอช ดี หรือว่าการถ่ายที่ความคมชัด ห้าสิบ ล้าน ตัวนี้ก็มีให้เรามาเรียบร้อยนะครับ นี่ อันนี้ภาพบุคคลนะครับผมตัวนี้นะครับ ปรับค่า F ได้หรือว่าการทำ Portrait หน้าชัดหลังเบลอตัวนี้ทำการปรับได้นะครับ แล้วก็มีโหมดกลางคืนให้เรามาแล้วก็มีวิดีโอเคลื่อนไหวเร็ว ตัวนี้ก็มีให้เรามาในการถ่ายตัวกล้องหน้านะ พี่รู้สึกว่าตัว Portrait ของกล้องหน้าเนี่ยทำสีสันออกมาได้ดีพอสมควรเลย อันนี้พี่ขอชื่นชมตัวกล้องนะครับผมที่บอกว่าสีสันดีจริงครับ คือเอาตรงนะคือกล้องอะทำออกมาได้ดีมากเลยครับ นี่มาดูว่ารูปภาพจะเป็นอย่างไรผมหลังจากที่พี่ทำการถ่ายรูปมาตัวนี้มีแอปตัวแกลเลอรี่แยกมาให้หรือว่าแอปตัวคลังภาพให้เรานะครับผมตัวนี้นะพี่ก็ทำการดูว่าตัวนี้เราถ่ายมาเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมนี่เราก็ถ่ายมาเมื่อสักครู่นะผมตัวนี้มาดูว่ารูปภาพสีสันจะเป็นอย่างไรบ้าง คือสีออกมาน่ะมันมีความสวยงามจริงครับ อันนี้พี่ขอชื่นชมตัว POCO ที่ทำออกมาได้ลงตัวจริงครับกับตัวกล้องนะครับนี่สีสันถือว่ามีความสวยงามพอสมควรเลยนะครับผมตัวนี้นะ เอาตรงนะ คือดูดีมากกับตัวนี้นะครับ สเปคถือว่าสวยงามครับ กล้องหน้ากล้องหลัง กล้องหน้าดีมาก กล้องหน้า แปด ล้าน มีการทำโหมด Portrait ด้วยนะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยนะครับ เฮ้ย ดูดีอ่ะ คือการตัดขอบอะทำออกมาได้ เฮ้ย เอาตรงว่าคือคุ้มอ่ะ คือแบบ แปด ล้านแต่คุณภาพให้มาก็ถือว่าจัดเต็มจริงนะตัวนี้ผม ซึ่งบอกว่าสเปคกล้องก็ถือว่าเพียงพอจริงกับตัว POCO M เจ็ด มาดูว่าตัวสีสันของตัวนี้ แล้วก็การรับชมดูหนังฟังเพลงลำโพงเสียงจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ มาดูว่าเสียงลำโพงนะครับผม หนึ่ง ตัว Dolby Atmos เสียงจะมีความเสียงดังฟังชัดมากน้อยขนาดไหนนะครับ
Go, even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
ถือว่าเสียงสับพีนะเสียงถือใช้ได้เลยครับ เสียงเบสเสียงกลางให้มาถือว่าเหมาะสมจริงครับ ถือว่าคุ้มนะลำโพงหนึ่งตัวจะเป็น Dolby Atmos ให้เรามาเรียบร้อยนะครับผมตัวนี้นะสำหรับการรับชมคอนเทนต์ตัวนี้สามารถทำการเปิดได้สูงสุดคือ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate นะครับผมมาดูว่าสีสันของหน้าจอจะมีความสวยงามมากน้อยเพียงใดกับหน้าจอ หกจุดเก้า นิ้ว หน้าจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ หน้าจอ Full เอช ดี พัทนะสับพีนะหน้าจอในการสู้แสงถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลย ในการเก็บ detail ของหน้าจอหรือว่าความคมชัดถือว่าอ่านฟอนต์ได้ง่าย แล้วก็หน้าจอถือว่าเฮ้ยมันมีความคมชัดอะแล้วก็สีสันถือว่าทำออกมาได้ดูดีพอสมควรเลยสับพีนะตัวนี้สับมุมมองพีเล่นเกมเนาะสับตัว ซี พี ยู ผม Snapdragon หกแปดห้า เล่นเกมในการปรับกลางๆ ต่ำๆทุกเกมก็ถือว่าเพียงพอมาก เช่นเกม อาร์ โอ วี ผมปรับเป็นสูงสุดแล้วเปิด หกสิบ เฟรมก็ถือว่าทำออกมาได้ดูดีพอสมควร Free Fire ตัว พับจี กลางๆ ต่ำๆก็เพียงพอนะครับผมตัวนี้เนาะแล้วก็เกม Genshin Impact ปรับ Default ต่ำๆก็ถือว่าเพียงพอสับพีนะงบ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทจากราคาเต็ม สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็ถือว่าคุ้มจริงครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการกดสั่งซื้อมาเป็นเครื่องศูนย์ไทย ประกันศูนย์ไทย ตามลิงก์ที่ให้ใต้คลิปนี้ทางแอปฟ้าหรือแอปส้ม หรือที่ตะกร้าสินค้านะผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ ถ้าพี่พูดผิดพลาดประการใดขออภัยจริงผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ